As we have already tested the A T K test prior to the event. แล้วรบกวนไปที่แอปของเราด้วยนะคะ
นะครับมันเกิดการชำรุดออกมานะครับทำให้ผู้ที่ประชุมนะครับอุปกรณ์ป้องกันการระเบิดปรมาณู ให้พนักงานของเราเนี่ยค้นหา
แล้วก็ลงไปแล้วก็อาจจะ ของเราบนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อที่จะ
น้องเบานะครับขอให้ความรู้นิดนึงนะครับ ครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าเอ่อ
Welcome everyone to the
สวัสดีครับผมผมแอลจากสถาบันนะครับซึ่ง ต่อมาเป็นในส่วนของการเคลื่อนที่ของตัว Sky Sniper Supervisor นะครับ
ความปลอดภัยเราอ่ะมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราในทุกๆวันเนี่ยตั้งแต่เราตื่นนอนก้าวเดินออกจากบ้านอย่างครับทุกอย่างมันเป็นมันต้องอยู่ในความปลอดภัยอะครับใช่เพราะฉะนั้นอ่ะเราควรจะมีข้อมูลหรือความรู้ด้านความปลอดภัยแต่ละประเภทว่าเราควรจะต้องป้องกันยังไงคอยระวังยังไงคอยรับมือกับมันยังไงอย่างครับไม่ว่าจะเป็นทั้งโรคหรือ หรือว่าอุบัติเหตุหรืออะไรต่างๆอย่างเงี้ยครับ
ประทับใจรูปแบบการจัดงานค่ะ ตอนแรกก็จะคิดว่าเป็นแบบวิชาการจ๋าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอได้มาร่วมในงานแล้วก็ได้ดูหัวข้อสัมมนาต่างๆ ก็มีความน่าสนใจค่ะ
ในวันนี้นะครับก็เป็นผู้นำเสนอคนแรกนะครับเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นระเบิด ได้รับฟังข้อมูลจากวิทยากรท่านอื่นๆนะครับหรือว่าบริษัททางอื่นๆ ว่ามีความสนใจหรือว่ามีการแชร์องค์ความรู้ต่างๆนะครับทั้งที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องก็ตามนะครับก็เหมือนกับเป็นการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยที่มีอยู่ในตลาดนะดังนั้นก็เหมือนกับพัฒนาองค์ความรู้ในส่วนของตัวเองด้วยนะครับ
มันคือการสร้างพฤติกรรมที่จะทำให้คนไทยเนี่ย ใส่ใจเรื่องความสำคัญ แล้วก็ ทำให้การจัดการเรื่องความปลอดภัยของเราเนี่ยหรือสังคมไทยของเราเนี่ยพัฒนาไปแล้วก็มีความยั่งยืน
ผลดีที่ชัดเจนที่สุดคือการเปิดกว้าง การเปิดกว้างคือการที่เรายอมรับความหลากหลายในมุมมองความคิด ฉะนั้นมุมมองความคิดจะทำให้เรารู้ว่าทุกคนล้วนมีความนิยามในแง่ของความปลอดภัยแตกต่างกัน แต่ความแตกต่างนั้นจะหลอมรวมกันได้ยังไง อันนี้จะเป็นเป้าหมายสูงสุดของงานนี้ คือเราอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าความปลอดภัยคือเรื่องจำเป็นและใกล้ตัว ปัจจุบันนะคะบริบทของสังคมเปลี่ยนไป ซึ่งการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่เปลี่ยนไปแค่บรรยากาศที่มันเกิดขึ้นโดยรอบ แต่มันเปลี่ยนแปลงเพราะมันมีสถานการณ์โรคโควิดมาเกี่ยวข้องด้วย ฉะนั้นเหตุการณ์ตรงนี้มันเลยเอื้อให้ความปลอดภัยมีมิติของความกังวลหรือความกลัวที่มากขึ้น ซึ่งมิตินี้จะทำให้หลายคนจะต้องปรับตัวว่า แล้วเราจะอยู่ยังไงให้เรายังมีความสุขท่ามกลางความปลอดภัยที่เป็นความเสี่ยงรอบด้าน และมีหลากหลายมิติมากขึ้นค่ะ
การจัดงาน OAIC จึงเป็นอิฐก้อนแรกที่เรากำลังจะทดลองว่าถ้าเราเปิดกิจกรรมที่มันหลากหลายและสร้างสรรค์ อาจจะเป็นโอกาสสำคัญที่จะนำพากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆ โดยเฉพาะ ภาวะการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แล้วก็รูปแบบของพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไป งานนี้ตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าเราเปิดกว้างและเราก็ไร้ซึ่งกรอบแนวคิดดั้งเดิม ที่จะมาใช้ในการจัดงานเชิงสัมมนาวิชาการครั้งนี้ครับ มาเถอะครับ โอกาสแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าถ้าเรามาสัมผัสกับบรรยากาศที่เราได้เตรียมการวันนี้นะครับ ความหลากหลายนะครับ รูปแบบใหม่ๆ ความน่าสนใจกิจกรรมสนุกๆเยอะมากนะครับ แล้วก็มาร่วมกันบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งแรกในเมืองไทยในเรื่องของการทำงาน สัมมนาวิชาการระดับนานาชาติที่สร้างสรรค์ที่สุด